ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องครับสำหรับคดีการเสียชีวิตของอดีตดาราสาวชื่อดังอย่างแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์โดยเฉพาะภายหลังจากที่อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ประธานมูลนิธิยามฟ้าแผ่นดินพร้อมด้วยนางพนิดาศิระยุทธโยธินแม่ของแตงโมเดินทางไปยื่นเอกสารต่อพันตำรวจเอกณัฐพลดิษยธรรมผู้อำนวยการกองคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI และหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนที่ 20/2568 เพื่อมอบหลักฐานเป็นสำเนาเนื้อหา 67 หน้าภาพถ่ายสีภาพนำไปประกอบสำนวนคดีการเสียชีวิตของแตงโมซึ่งเอกสารที่นำไปมอบให้นั้นก็เรียกว่าเป็นการตั้งข้อสงสัยถึงพฤติการที่ต้องสงสัยว่ามีกลุ่มบุคคลส่วนต่างๆร่วมกันบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมทางอาญาโดยมิชอบด้วยกฎหมายเพื่อให้การช่วยเหลือแก่บุคคลอื่นให้ไม่ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงล่าสุดครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในรายการ News Hour นะครับโดยอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ครับมีการเปิดภาพที่อยู่ในสำนวนคดีแต่ว่าไม่สามารถเปิดออกอากาศได้โดยเฉพาะบาดแผลที่เกิดขึ้นบริเวณหัวเข่ารวมทั้งอีกหนึ่งประเด็นใหม่เมื่อคุณแม่ได้ของของแตงโมคืนมาจากตำรวจแต่ปรากฏว่าพอนำหลักฐานชิ้นนั้นไปเปรียบเทียบกับภาพถ่ายก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าการสันนิษฐานก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่
แต่อะไรที่เป็นสาระสำคัญผมว่ามี2ประเด็น
ค่ะ
ถึงมันจะมี10ประเด็นนะครับแต่ผมว่า2ประเด็นนี้สำคัญที่สุด
อืม
และเป็นจุดเปลี่ยนที่สุด
ค่ะ
คืออะไรไหมครับหนึ่งเลย แผลที่ข้อพับเข่าขวาข้อพับเข่าซ้าย
อืม อืม
เข่าซ้ายขวาช้ำ
อืมเข่าช้ำด้วยนะ
เพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมครับ ต้นขาขวาด้านในมันเป็นแผลยาวและจะมีแผลตรงกันข้ามกับแนวเนี่ยไปอยู่ที่เข่าได้ยังไงมันจะเป็นใบพัดเรือได้ยังไง
อืม อือๆ
แต่ว่า เสียดายทุกช่องออกอากาศไม่ได้คุณเก๋
อืมภาพแผล
เพราะเป็นภาพแผล
อืม
ผมก็นึกอยู่นานว่าจะทำยังไงท่านผู้ชมได้มีโอกาสเห็นนะเพราะเห็นผ่านจอทีก็ไม่ได้เห็นในการแถลงข่าวถูกบล็อกก็มีนะ
อื มๆอาจ้ะใช่ ใช่อาจารย์
นับแต่นี้สื่อมวลชนจะได้ภาพต่อไปนี้นะเพราะผมทำเป็นการ์ตูนครับ
อืม
ไม่มีทางอื่น
<chuckles> พยายามแล้วนะเออ
พยายามละ ภาพเข่า มันสำคัญตรงนี้ครับท่านผู้ชมถ้าแผลลึกเหมือนกับไม่ใช่ใบพัดเรือและมีความขอบเรียบอย่างเงี้ยภาพที่หนึ่งมาเลยครับ
อืมอือฮึ
อันนี้ผมวาดมานะคือไม่เห็นของจริงแล้วแต่มีสภาพแผลอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
และถูกอธิบายมา ข้างล่างเนี่ยเป็นไขมันปลิ้นนะ
อืม
คุณเก๋ท่านผู้ชม
อ๋อ ดูออกเลยค่ะอาจารย์
นี่คือข้อพับเข่าขวาเราเห็นแค่ปลิ้นแต่เราไม่เคยเห็นข้างบนที่มันมีแผล ด้วย
อืม
และด้านอีกด้านหนึ่งด้วย
อืม
ซึ่งไอ้ด้านอีกด้านหนึ่งที่ใกล้ๆกับที่มีไขมันนี่นะครับ มันเป็นรูเลยอ่ะ
เป็นรู
เป็นรูเลยทีนี้ อันนี้เราฉายได้แล้วเพราะเป็นภาพการ์ตูนขีดเส้นวาดให้ดู
อืม
ผมเลยวางแนวให้ดูภาพที่สองครับ นี่ท่านผู้ชมรู้ไหมความหมายตรงนี้คืออะไร
คืออะไรคะ
มันไม่มีทางเป็นใบพัดเรือไง
อืมมันคนละแนวกันเลยนะอืมอืม
เพราะคนละแนวกันและอยู่ตำแหน่งที่เล็กด้วยคือข้อพับเข่า
อืม ค่ะ
ขวา การที่มันมีเส้น ที่คนละแนวแบบนี้ ถ้าให้ผมวิเคราะห์ คือจิ้ม3 ครั้ง
อือฮึ
หรือบาดแผลเนี่ยถูกกรีด3 ครั้ง
ค่ะ
คนละแนวไม่ก็ต้องเป็นอาวุธอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันมีความแหลม3ตำแหน่งและคนละมุมกัน
ก็คือถูกทำร้ายนะอาจารย์
ต้องถูกทำร้ายอ่ะท่านผู้ชมครับมันเป็นอย่างอื่นและมันไม่มีทางจะเป็นใบพัดเรือได้
อืม
เพราะว่าคุณอ้างว่าใบพัดเรือต้องเป็นบ้างต้องเป็นลักษณะเท่ากันระยะห่างเท่ากันแต่นี่มันไม่ใช่ และที่สำคัญก็คือความห่างมันไม่ถึง16เซนติเมตรยังไงมันก็ไม่ใช่ใบพัดเรือ
อืม
นี่ด้านหนึ่งนะครับ ภาพที่2ภาพที่3ภาพถัดไปครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพการ์ตูนเหมือนกันแต่ผมจะชี้ให้ดูว่าที่เราเห็นรู
ค่ะ
ที่เราเห็นแผลอีกแผลหนึ่งอยู่ข้างๆกันเนี่ยจากที่มีไขมันปลิ้นเนี่ยมุมนี้เราไม่เคยรู้มันคืออะไรเรานึกว่าเป็นไขมันปลิ้นแล้วหลุดมาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับวงให้ดูครับ
อืม อืมอืม
ตรงนี้คือใต้ข้อพับเข่าขาเข่าขวาด้านในท่านผู้ชม มันเป็นยังไงอ่ะวงให้ดูภาพถัดไปครับ รูตรงนี้เราสนใจ
อืม
ว่ามันเกิดรูใหญ่ขนาดนี้จากมุมมองแบบนี้ได้ยังไง
อันนี้คือพยานที่อยู่ในหลักฐานที่อยู่ในชั้นศาลหมดเลย
ในชั้นศาลผมไม่สามารถเอาไปถ้าไม่มาจากชั้นศาลผมไม่กล้าเอาออกมาหรอกคุณเก๋แล้วก็ไม่กล้าฟันธงแบบนี้หรอกไม่กล้าแถลงข่าวแบบนี้หรอก
โอ้โฮ เออๆโอ้โฮ เออ เออ
หน้าถัดไปครับ แต่ทีนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะข้างขวาอย่างเดียวคุณเก๋
ค่ะ
ข้อพับเข่าซ้ายก็เป็น
ก็มีอือฮึ
ซึ่งข้อพับเข่าซ้ายเนี่ยท่านผู้ชมครับ มันมีประเด็นตรงนี้ครับภาพถัดไปครับแนวกรีดออกขอย้อนกลับมานิดหนึ่งครับมีแค่นี้เหรอ ผมพับย้อนกลับมานิดหนึ่งครับโอเค
อืม
ผมจะบอกให้ฟังว่า ภาพมันไม่ค่อยชัดเพราะเราวาดการ์ตูนนะ
อืม
ไอ้ด้านล่างไอ้ด้านขวาด้านหนึ่งนะแผลด้านซ้ายเนี่ยมันมีอย่างนี้
อืมอืม
จริงๆเนี่ยเขียนไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ข้างซ้ายเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยในข้อพับเข่าซ้ายเนี่ยมีลักษณะกรีดลึกตอนต้นและแนวกรีดแต่ไม่ลึกเป็นเส้นยาวลงมาของจริงนะ
ค่ะ อืม อือฮึ อืม
แปลว่ามีการจิ้มเลือกแล้วก็มีขูดลงมาได้
โอ้โฮ
ทำไมถึงเกิดข้อพับทั้งซ้ายและขวาทั้งที่เกิดแนวบ้างด้านในไปแล้วจะเกิดด้านหลังได้ยังไง
เออ
และต้นขาขวาด้านในเป็นแนวยาวซึ่งไม่ใช่แนวขวางแบบนี้ด้วย
ค่ะ
และเชื่อไหมคุณเก๋
อืม
เรื่องนี้มันเกิดจากทีมงานเรา
ค่ะ
ที่ดูหนังซีรีส์นะเขาถามว่าอาจารย์
อืม
มันเป็นไปได้ไหมว่า
อืม
น้องโมเนี่ยอันนี้เขาตั้งคำถามนะ
อืม
เหมือนในหนังไหมที่เขากำลังคลานหนี แล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เลยใช้มีดจิ้ม
อื้อฮือ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนี่เขาคิดนะ
อืม
เขาก็ถามผมว่าถ้างั้นเขาก็ต้องช้ำหรือเปล่า
เออถ้าคลานต้องใช้เข่าใช่ค่ะ
ใช่ไหม หรือแม้กระทั่งถูกกดน้ำสมมตินะ
อืม
ถูกกดน้ำแล้วดิ้นเนี่ยหนึ่งอวัยวะหนึ่งถ้าไม่มีแขนค้ำอยู่เนี่ยหรือถูกล็อกแขนไว้เนี่ย
อืม อืม
หนึ่งในนั้นที่เลี่ยงไม่ได้ถ้าถูกสมมติว่าถูกกดจมโคลนเนี่ย
ค่ะ
เข่าเนี่ยจะต้องเป็นอวัยวะที่ต้องต่อสู้และต้องยอมขูดก็ต้องยอมเพื่อชันพูดง่ายๆยันตัวเองขึ้นมาถูกป่ะ
ยันตัวเองขึ้นมาใช่ๆแต่ถ้าเดินไปตกไม่ต้องใช้เข่านะอาจารย์
เขาบอก แต่ถ้าตกน้ำตกท้ายเรือไม่มีทางจะมีแผลที่เข่าผมบอกก็จริงนะเพราะว่า
ใช่ อืม
ในรายงานเนี่ยตัวอักษรไม่พูดถึงหัวเข่าเท่าไหร่
หัวเข่า
ว่ามีช้ำแต่ภาพถ่ายเนี่ยเขียน
อืม
ภาพถัดไปผมหยิบมาจาก3ภาพ แล้วก็มาวาดการ์ตูน
ค่ะ
เราพบว่าเขารายงานแม้ไม่เป็นตัวอักษรแต่รายงานคู่ภาพว่า มันมี3ภาพนะครับบาดแผลฟกช้ำและถลอกที่หัวเข่าซ้าย
อือฮึ
หัวเข่าซ้ายนะ ซึ่งมาจากแผ่นที่19 21 23เราบอกโอ้ ช้ำจริงด้วย
อืม
แล้วเข่าขวาล่ะเป็นยังไงขอดูหน่อยเพราะเข่าขวาที่แผลลึก
อืม
หน้าถัดไปก็ได้ถูกรายงานในข้อความว่า บาดแผลฟกช้ำที่หัวเข่าขวาด้านนอก ซึ่งมันไม่มีทางเป็นใบพัดเรือแล้ว
อืม
นี่คือเรื่องใหญ่สุดที่ผมเห็นนะในสายตาผมนะ1
ค่ะ
ใน 2เรื่องคือเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่2เลยนะคุณเก๋
อืม
ภาพ4ภาพแน่นอนคุณเอกเขาอธิบายได้ดีแล้วถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ว่า4ภาพกระติกแตงโมเนี่ย ทีมงานกลับมาที่หน้าจอผมไม่ได้พูดเรื่องข่าวแล้ว4ภาพกระติกแตงโมซึ่งเป็นภาพคู่เนี่ยแล้วสงสัยว่าตัดต่อคุณเอกเขาก็อธิบายด้วยเทคนิคหลายอย่างว่าทำไม3ภาพมันไม่เนียนไม่ถูกเผยแพร่ออกมามันมีภาพเดียวที่เผยแพร่ออกมาแล้วก็คุณเอกเขาก็สรุปว่ามันเป็นภาพซ้อน2ชั้น
อืม อืม อืม
ฉากหลัง1ชั้น
อืม
ฉากหน้า1ชั้น
ค่ะ
นะครับแต่ทีนี้ การจับผิดของคุณเอกเขาก็ใช้หลายเทคนิคนะครับแต่ในสายตาผมนะ
อืม
เรื่องที่สำคัญนอกจากการแสดงให้เห็นภาพถึงการตัดต่อ2ชั้นนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมกลับเห็นว่าภาพที่สำคัญที่คุณเอกไปเจอคืนสุดท้ายนะ
อืม
คืนสุดท้ายก่อนแถลงข่าวนะ
ค่ะ
คืนนั้นเลยอ่ะ
อืม
แล้วมันเพิ่มไฟล์อ่ะมันจังหวะพอดี คือสร้อย
อือฮึ
คอน้องแตงโม
อืม
คุณเอกราชมาสรุปว่ามันเป็นชิ้นที่3ที่วางไป
เป็น layer ที่3
หลัง เป็น layer ที่ 3หลังจากตกแต่งหมดแล้วปิดท้าย
อืม อืมอืม
แล้วมันสำคัญยังไงในสายตาผมนะสำคัญมากเรื่องสร้อยเนี่ย
อืม
แล้วมันสำคัญยังไง ไปฟังคุณเอกก่อนตอนนั้นเอาเฉพาะท่อนนี้ท่อนเดียวนะครับเราเอาเนื้อเนื้อเลยเนี่ย
ค่ะ
คุณเอกพูดว่ายังไงไปฟังดูครับ
คอบริเวณผมเป็นในลักษณะมีการสแตมป์มีจ้ำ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 อยู่อย่างนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นภาพจริงเนี่ยนะครับไม่มีทางที่ภาพมันจะออกมาเป็นแบบนี้ให้เราเห็นแน่นอนเวลาตรวจสอบ ELA มันจะไม่มีแสง error แบบนี้ออกมา ยิ่งเป็นภาพที่3เนี่ยที่เราสังเกตกันจะมีหลายจุดมากๆนะครับที่สังเกตได้ว่าฉากด้านหลังกับด้านหน้าเป็นคนละชิ้นกัน ถ้าผมซูมแบบนี้ไม่แน่ใจว่ามีใครสังเกตหรือเปล่านะครับบริเวณสร้อยของแตงโมทำไมถึงมีสีหรือแสงเรืองแสงโผล่ออกมามีคำตอบให้ครับมิสแกรนด์นะครับวันนั้นที่ถ่ายภาพไม่ได้ใส่สร้อยทองนะครับแต่ผม retouch แล้วก็ตัดต่อเอาสร้อยเข้าไปใส่ให้กับมิสแกรนด์ก็ทำโง่ๆเหมือนภาพด้านขวานี่แหละครับแต่ว่าใส่เงาไปให้นิดนึงอาจจะได้เห็นอ๋อเปล่าครับไม่ได้หรอกนะครับทีนี้ถ้าเราตรวจสอบ ELA ครับ ELA เนี่ยผมอธิบายง่ายๆคือถ้าเรามีกระดาษอยู่หนึ่งแผ่นและเราเอาอะไรไปทับบนกระดาษแล้วเราเอาเตารีดรีดไอ้ส่วนที่เราผมไปที่หลังหรือว่าแปะไปที่หลังเนี่ยมันจะมีสีที่มันแตกต่างออกมาเพราะฉะนั้นในลักษณะนี้เนี่ยเรามีการ Photoshop ไปที่หลังเอาสร้อยแปะเข้าไปแล้วพอตรวจสอบ ELA เนี่ยมันก็จะแสดงแบบนี้ให้เห็นว่ามันเป็นคนละชิ้นกันทีนี้พอมาภาพของแตงโมมันก็เป็นในลักษณะเดียวกันเลยสร้อยตรงนี้ถ้าเราซูมเข้าไปนะครับมีคนสังเกตเห็นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นมันดูลอยนะครับมันดูขาดแต่พอเรามาตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จริงๆเนี่ยนะครับก็พบว่ามันมีลักษณะเดียวกันกับด้านซ้ายก็คือเป็นคนละชิ้นกันระหว่างแปะนะครับ
อืม
เอาล่ะท่านผู้ชมครับ สำคัญตรงไหน มันสำคัญตรงที่ว่า ผมให้ดูภาพถัดไปแล้วกัน ท่านผู้ชมภาพดูรายการโหนกระแสนะครับ
ค่ะ
ท่านก็คงจะเห็นว่าภาพนี้มันเกิดขึ้นครั้งแรกที่รายการโหนกระแส
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่สนใจจับผิดเรื่องอื่นแล้วก็สงสัยกันเยอะแยะนะครับ
อืมอืม
กับภาพเดี่ยวที่จริงมันมีคำถามเยอะว่า ทำไมคุณแตงโมเป็นดาราถึงไม่ถ่ายเดี่ยวบ้างในภาพสะพานพระราม 8ซึ่งเป็นจุดสำคัญในทิวทัศน์ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งนะมีแต่ภาพคุณกระติกภาพเดียวที่ถ่ายเดี่ยว
อืม ใช่ใช่ อืม
นี่คือเหตุผลหรือเปล่าถึงต้อง ย้ายเวลาคุณกระติกไปเป็นเวลาอื่น
อืม
มันดูแปลกใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เราไม่เคยเห็นภาพคุณแตงโมถ่ายภาพด้วยการใส่เสื้อคลุมยกเว้นภาพนี้เพียงภาพเดียวนะ
ค่ะ
และทำไมคุณแตงโมถึงนึกจะใส่เสื้อโค้ทคลุม
อืม
เสื้อของตัวเอง
อืม
ทีนี้ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเทคนิคการตัดต่อส่วนที่ยากเนี่ยถ้าสมมติมี2ชั้นนะ คือฉากหลัง หนึ่งนะครับ สะพานพระราม8ร่องคอคุณแตงโมและคุณกระติกไม่มีรูเห็นสลิงหรือเส้นลวดสะพานพระราม8 เป็นช่องโหว่เลยซึ่งตรงนี้
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นภาพตัดต่อจริงตรงนี้จะยากที่สุดหนึ่งในวิธีหนึ่งก็คือถมดำมันซะหนึ่งนะ
อืม ถุงดำไปเลยอืม
สอง คุณแตงโมใส่ต้มหูที่มีขนาดใหญ่
อืม
ดังนั้นการจะไม่ให้มีต้มหูนั้น ต้องใช้ผมบัง
อืม
แต่บังเอิญเราก็ลืมนึกไปว่า
ว่า
สร้อยคอมันบังไม่ได้
อ๋อใช่อาจารย์คอโชว์คออยู่นั่นไง
เมื่อโชว์คอและถ้าไม่ใช่คุณแตงโมณเวลานั้นถ้าไม่ใช่คุณแตงโมณเวลานั้น และในสถานการณ์นั้น คุณแตงโมอาจจะไม่ได้ใส่สร้อยเส้นดังกล่าวก็ได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่คือความจำเป็นหรือไม่ที่ทั้งสี่ภาพเนี่ยต้องใส่สร้อยลงไปเป็นชั้นที่สาม
อืม
ภาพถัดไปครับ คุณเอกราชนามโภคินเนี่ย คืนสุดท้ายจริงๆนะก่อนแถลงข่าวเนี่ย เขาไปลองเอาสร้อยคอไปวางของคุณมิสแกรนนะ
อืม
คุณอะไรนะมิส ผมจำชื่อไม่ได้ละ
นะคะ
คุณนิวหยก
นิวยอร์ก
คุณนิวยกเนี่ยแสดง
คือนิวยอร์กวันนั้นไม่ได้ใส่สร้อยมาแต่เราวางให้
ไม่ได้ใส่สร้อยมา คุณเอกราชเอาสร้อยไปวางและดู ELA
อืม
หรือ Error Level Analysis ดูว่ามันจะรู้ไหมมันขึ้นสีขึ้นมาเลยว่าต่างจากตำแหน่งอื่น
มันโดดออกมาเลยเนาะ
มันโดดออกมานี่คือภาพซ้ายมือที่ภาพ ซ้อนนะครับเอาซ้อนสร้อยคอเนี่ยมาวางบนนางแบบนะครับโดยผ่าน
อืม
Photoshop แล้วบันทึกไฟล์ JPEG อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ปรากฏว่ามันได้เหมือนด้านขวาเลยภาพด้านขวา
อืม
คือใช้ ELA วิเคราะห์สีมันโดดออกมากว่าตำแหน่งอื่น คุณเอกราชบอกว่าลักษณะแบบนี้มันเห็นเลยว่า หนึ่งเลยนะครับผ่านการวิเคราะห์ดูเนี่ย เปรียบเทียบด้านซ้ายคุณเอกราชวิเคราะห์มานะครับ ด้านซ้ายมีการซ้อนสร้อยคอเข้าไปใหม่ผ่านโปรแกรม Photoshop แล้วบันทึกเป็น JPEG เมื่อวิเคราะห์ด้วย ELA จะพบว่าบริเวณสร้อยคอมีค่าความสว่างหรือค่าความแตกต่างของ Error สูงกว่าบริเวณผิวและเสื้อผ้าโดยรอบ
อืม
นั่นเป็นผลจากการที่บริเวณสร้อยถูก render และบีบอัดใหม่
อืม
ทำให้ไม่สัมพันธ์กับ pattern ของการบีบอัดดั้งเดิมในภาพ
อืม
ส่วนภาพขวาคุณเอกราชภาพที่ต้องสงสัยเนี่ยคุณเอกราชวิเคราะห์ว่าเมื่อวิเคราะห์ด้วย ELA แสดงให้เห็นลักษณะการเรืองของพื้นที่บริเวณสร้อยคอในลักษณะเดียวกับภาพซ้าย
อืม
และภาพที่มีการซ้อนจริง ซึ่งบ่งชี้ว่าเฉพาะบริเวณสร้อยคอนั้นถูกเพิ่มเข้ามาในภายหลังจากกระบวนการบันทึกภาพเดิมและไม่เป็นไปตามรูปแบบ error จึงที่เกิดจากกล้องถ่ายจริง
อืม
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับหลังจากคุณเอกราชแถลงข่าวไป ปรากฏว่าไปพบคุณแม่วันยื่นหนังสือให้
อืม
DSI
ค่ะ
คุณแม่มาบอกเอกเรื่องสำคัญ
อืม
อันนี้เป็นสายตาจากคุณแม่เลยคุณแม่แตงโมถ้าไม่ได้คุณแม่เราจะไม่ได้ประเด็นใหม่ในวันนี้นะครับ
อืม
ความที่เป็นแม่ลูกเนี่ยเห็นลูกอยู่ทุกวัน
อืม
คุณแม่ไปบอกเอก แล้วเอกก็เลยไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์กับคุณเมย์
ค่ะ
ที่ช่อง8คุณเอกพูดกับคุณแม่ว่ายังไง
อืม
ไปฟังที่ เรื่องสร้อย ซึ่งเรารู้แล้วว่ามันมีการวางเนี่ยและคุณเอกได้ยินจากคุณแม่ว่าอะไรไปลองฟังดูครับ
ก็เลยคุยกับคุณแม่เมื่อเช้านี้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าคุณแม่บอกว่าสร้อยที่ตำรวจเอามาคืนเนี่ยไม่ใช่เส้นนี้นะครับมันจะเป็นเส้นๆอะไรของคุณแม่ที่คุณแม่อธิบายนะครับ
อันนี้สรุปอันนี้เป็นเรื่องใหม่เพราะอะไรไหมครับ
นี่
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะคุณแม่ไม่ใช่แค่ เป็นเพียงแค่มาส่งเอกสารให้เราความเป็นแม่และเป็นลูกเนี่ยบอกว่าสร้อยเส้นนี้ ไม่ใช่ของน้องโม
เพราะว่าตอนน้องใส่ติดร่างใช่ไหมอาจารย์
ใช่
แล้วตำรวจถอดคืนคุณแม่
คุณแม่ก็เลยรู้
อืม
ว่าภาพนี้ไม่ใช่สร้อยของน้องโมโอ้โหนี่สำคัญมากนะสำคัญยังไงท่านผู้ชม ต้องติดตามนะครับผมก็เลยให้ทีมงานไปถามคุณแม่
อีกรอบหนึ่งอืม
อีกรอบหนึ่งขอฟังคุณแม่หน่อย
อืม
คุณแม่เล่าให้ฟังว่ายังไง ไปลองฟังดูครับ
มันไม่ใช่ค่ะ เพราะว่ามันสั้นไปนะแล้วรูปแบบมันก็ไม่เหมือนกัน แล้วมันก็แวววาวแวววาวเกินไปของน้องเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่คุณแม่ส่งรูปไปให้ดูว่ามันจะมีห้อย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 เห็นไหม
ค่ะ
มันจะมีอะไรตัวหนังสือตัวภาษาอังกฤษห้อยห้อย ไล่ๆตามกันมาเป็นแถว แต่อันนี้เนี่ยมันไม่มีว่าเนี่ยแวววาวเนี่ยมันไม่มี
อืม ค่ะ
ยืนยันว่าที่ทำใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่
อันนี้สำคัญพอคุณแม่จุดประกายความคิดผมนี่ผมคุยกับคุณเอกทั้งวันเลย มันสำคัญเพราะมันจะเป็นเบาะแสสำคัญว่า คนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่น้องโม
ในภาพที่เราสันนิษฐานว่าตัดต่อ
ในภาพเนี่ย ครับและจำเป็นต้องมีสร้อยอะไรสักอย่าง ผมเลยต้องไปหาสร้อยที่แท้จริงในวันเกิดเหตุ
ค่ะ
ว่าน้องโมใส่ภาพแบบไหน
ใส่สร้อยแบบไหน
ก็เลยภาพที่สว่างนั้นคุณผมเช็คแล้วตอนกลางวันไล่มาจนถึงที่ครัวตานิก
อืม
น้องโมใส่สร้อยเหมือนกันหมดหนึ่งในนั้นก็คือภาพนี้ครับนี่คือกลางคืนที่สุด
อืม
ก่อนที่น้องโมจะเสียชีวิตที่เราเห็นอยู่ในสถานที่บนบกนะ
อืม ค่ะ
คือที่ร้านครัวตานิกเราก็เลยขอภาพไฟล์ที่เราได้ไฟล์มา
อืม
ซูม
ขอดูสร้อยโอ้ยชัดเลยอาจารย์มันเป็นตุ้งติ้งรูปผีเสื้อนะ
ชัดไหม ทีนี้ ท่านผู้ชมครับพอผมเริ่มซูมมาเนี่ย เราก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะ สร้อยที่น้องโมใส่เนี่ยมี3เส้น มี3เส้นนะ
อืม
เมื่อมี3เส้นแล้วเนี่ย ผมก็เลยไปดูในศพ ภาพศพนะ
อืม
มีเส้นเดียว
เหรอคะ
มีเส้นเดียวคือเส้นที่เป็นรูปผีเสื้อข้างบน
แสดงว่าสองอันล่างมันหลุดหาย
2อันหายไปทั้งที่มันไม่น่าจะหายได้นะ
อืมอืม
เพราะว่าคนจมน้ำจะหายไป2เส้นเหรอเพราะอะไรแปลกมาก
อืม มันไม่น่าจะลอยนะผมก็มีนะ
ทำไมผมรู้ว่าหายรู้ว่า
มันควรจะติดศีรษะอืม
เพราะ ภาพถัดไปครับผมไปดูรายงานของการตรวจศพเมื่อวันที่6กุมภาพันธ์2565ผมพยายามจะอ่านนะว่าเจอสร้อยคอกี่เส้น
อืม อืม
ก็ได้ปรากฏว่า คำอธิบายคือใส่ชุดว่ายน้ำแบบชิ้นเดียวเต็มตัวสีทองแดงแปะผ้าอนามัยบริเวณเป้าเปื้อนเลือดเล็กน้อยเสื้อโค้ทแขนยาวยาว150เซนติเมตรสีน้ำตาลพับแขนมีสายผูกเอวพกผ้าสีขาวผูกเอวกว้าง4เซนติเมตรยาว150เซนติเมตรใส่ตุ้มหูห่วงสีทองซึ่งภาพถูกบังหมดนะเส้นผมบังหมดและสร้อยทองสร้อยสีทองมีจี้รูปผีเสื้อ
ค่ะ ก็คืออันที่ติดคออยู่ใช่ไหมอาจารย์อืม
ย้อนกลับไปครับ แสดงว่า
นี่
เหลืออันเดียว
อันที่สั้นที่สุด
สร้อยคอน้องโมหายไป2เส้น
อืม
หน้าถัดไปครับ หลังจากเราเห็นแล้วเราขอซูม
อืม
เอาละหายไปก็หายไป
ค่ะ
และในศพก็มีลักษณะสร้อยแบบนี้ท
อืมี
นี้ประเด็นมันคืออะไรครับ ประเด็นก็คือว่าพอผมได้เบาะแสจากคุณแม่อันนี้ต้องถือว่าคุณแม่เป็นนักสืบนะ
คุณแม่เป็นนักสืบคุณแม่
คุณแม่เป็นนักสืบกับเราแล้ว
ช่างสังเกตมากเลย
แล้วผมไม่มีทางจะสังเกตได้เลยถ้าคุณแม่ไม่บอก แต่ความเป็นแม่ลูกอ่ะ
อืมอืม
นี่ไม่ใช่สร้อยของลูกฉัน
ใช่
แล้วฉันได้สร้อยมา ภาพเมื่อกี้มันไม่ใช่ท่านผู้ชมรู้ไหมปัญหาตรงนี้คืออะไรรู้ป่ะ
อืม
ถ้านักตัดต่อจะเอาภาพนี้ ไปวางเป็นสร้อยที่แท้จริงบนตัวน้องโม
อืม
ความยากมันจะอยู่ที่รูของห่วงโซ่ของสร้อยคอข้างบน
อืม อืม
และมันจะแต่งยากเพราะมันเต็มไปหมดเลยแล้วคุณจะแต่งบนคอของน้องโมได้ตลอดแนวหรือเปล่าผมก็เลยมานั่งคิดว่า
อืมอืม มันโปร่ง อืม
มิน่าถึงต้องใส่เสื้อโค้ท
อืมจะได้ปิดเหรอคะ
เพราะว่าพื้นที่คอเป็นพื้นที่ใหญ่ไง
อืมอืมอืม
ถ้าไม่มีโค้ท คอมันต้องทำตลอดแนวไงหรือเปล่านะครับนี่ผมตั้งข้อสังเกตนะ
อืมอืมอืม อืม
เอาล่ะครับทีนี้เมื่อเราสังเกตอย่างนี้ เราก็ต้องถึงเวลาจับเทียบครับ
อืม
ภาพถัดไปครับ ท่านผู้ชมคิดเอง
เนี่ย
นอกจาก ELA จะพิสูจน์ว่ามันลอยออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็เห็นเอาเองแหละครับว่า คนทางขวา ที่อ้างว่าเป็นน้องโมในภาพนะ 21.56 น.
ค่ะค่ะ
เนี่ย เขาใส่ สร้อยที่น้องโมใส่จริงๆหรือเปล่า
เออ
ผมก็คุยกับเอกนะว่าเอกมันเป็นไปได้ไหมว่า ภาพแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่า เอกบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาเถียงนะเอาพูดตรงๆเลยเดี๋ยวจะมีคนมาเถียงว่าก็ภาพมันไกลมันก็เลยเบลอก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืมอืมอืม อืม
ผมบอกว่ามันไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนอาจารย์
มันเหมือนสร้อยคนละเส้นเลยนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราหรือเป็นเพราะว่าเขาเอาสร้อยน้องโมมา แล้วมาแต่ง สมมตินะเอาสร้อยทางซ้ายมาแล้วมาแปะ
อืม อืม
แล้วก็มาแต่งจนไม่ให้เห็นรูอ่ะห่วงโซ่ข้างในมันจะได้ไม่ต้องแต่งจะได้เป็นปื้ดๆเหมือนหยักๆอะไรสักอย่างหนึ่งโดยอ้างว่ามันเบลอเพราะมันไกล
อืม
แต่ท่านผู้ชมตัดสินดิครับว่ามันใช่สร้อยเส้นเดียวกันจริงๆหรือเปล่า
อืมไม่เหมือนเลยค่ะ
สำหรับผมนะหนึ่งไม่เหมือนเลยนะ
อืม
สองตำแหน่งที่สร้อยคอน้องโมใส่ มันตื้นไปข้างบนไม่ลงมาข้างล่างนะเพราะมันสั้นมากนะ
ค่ะ ใช่ค่ะมันติดคอมันสไตล์ติดคอนิดนึงอาจารย์เออ
นิดนึงนะ นอกจากมันจะไม่เหมือนนอกจากมันจะลอยมันนอกจากมันจะห่างแล้วเนี่ย คุณเอกราชเขาก็บอกเลยว่า เฉพาะ สร้อยทางขวามือเนี่ยคุณเอกราชในการวิเคราะห์
ค่ะ
ELA นะ หนึ่งเลยระยะห่างของจี้เอาอย่าเพิ่งจี้นะครับเอาแค่ว่าการวิเคราะห์ ELA นี่มันชัดไปแล้วผ่านข้อหนึ่งนะครับ
อืม
แต่คุณเอกเขาวิเคราะห์ต่อว่า ระยะห่างของจี้และข้อโซ่ผิดธรรมชาติอย่างชัดเจน
อืม
ตรงไหนภาพถัดไปครับ คุณเอกบอกว่า
อืม
ถ้าสมมุติว่ามันจะเป็นภาพเดียวกันจริงเนี่ยแล้วอ้างว่ามันเบลอเพราะมันไกลมันคนละตำแหน่งเนี่ย
อืม
รูปลักษณ์ของมันจะต้องไม่ใช่แบบนี้
อืม
เพราะเป็นเรื่องระยะของสิ่งที่งอกออกมาจากสร้อย
ค่ะ
ปกติผีเสื้อทางซ้ายมือที่เป็นภาพเล็กๆนี่นะครับ
อืม
มันจะมีขนาดใกล้เคียงกับตัวสร้อย
อืม
คือพูดง่ายๆถ้าไปทาบมันเลยสร้อยมานิดหน่อยถ้าไปทาบตำแหน่งเดียวกันนะ
อืม อืม
ดังนั้นขนาดของตุ้มที่อยู่ทางขวามือที่เป็นสีทองเนี่ยมันใหญ่กว่าสร้อย
มันใหญ่ อืม
กว่านั้นยืดออกมามากกว่านั้นนี่คือข้อที่หนึ่งนะครับสองระยะห่างเนี่ยจี้แต่ละชิ้นในสร้อยจริงมีระยะห่างกันพอสมควรคุณเอกบอกนะครับไม่เบียดหรือเกาะตัวกันแต่ภาพทางด้านขวาจี้กลับชิดติดกันจนขาดรูปทรง
อืม อืม ค่ะ
ลักษณะอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นจากการห้อยแบบธรรมชาติและไม่สอดคล้องกับน้ำหนักและแรงโน้มถ่วงของสร้อยจริง
อืม
นี่คือเรื่องที่หนึ่ง
อืม
สองรายละเอียดของข้อโซ่และรูปทรงจี้หายไปเกือบหมด
ค่ะ
มันเป็นไปได้ยังไง
อืม
มันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับ
อืม
แม้แต่ในที่แสงน้อยโลหะก็จะยังสะท้อน แสงและมีรูปทรงให้เห็นแต่ภาพทางด้านขวากลับเห็นเป็นมวลสีเบลอๆไม่มีลักษณะของโลหะหรือรูปทรงของจี้เลย
อืม
นี่คือข้อที่สอง
ค่ะ
ข้อที่สาม คุณเอกราชบอกว่ารูปทรงนั้นไม่ต่อเนื่องเป็นจุดก้อนหรือเส้นแตกๆและบอกว่า ภาพทางขวามือเนี่ยข้อสร้อยบางส่วนดูจะเหมือนขาดหายไปท่านผู้ชมดูง่ายริมขวาสุดก่อนถึงปกอ่ะ
อืม
มันเหมือนหายไปเฉยๆนะ
อืมไม่เนียนไม่เนียน
บางส่วนเบลออยู่เฉพาะจุดในแบบที่ไม่สัมพันธ์กับส่วนอื่นของภาพเลย
อืม
ซึ่งไม่ใช่ลักษณะของ motion blur คือเคลื่อนไปพูดง่ายว่าเบลอหรือว่า ภาพไม่ชัดจากการเคลื่อนไหวของภาพ
อืมอืม
ปกติควรจะเฉลี่ยทิศทางอย่างสม่ำเสมอ
อืม
ต่อมาปัญหาเรื่องเฉพาะภาพเดียวนะ ทิศทางแสงและไฮไลท์ไม่สัมพันธ์กับแสงจริงในฉาก บอกว่าจุดสว่างบนสร้อยเกิดขึ้นแบบแข็งเป็นจุด ไม่สอดคล้องกับแสง เหลืองจากสะพานและแสงโดยรอบ
อืม
ทำให้ดูแยกออกจากผิวและเสื้อผ้า และโทนสีและ noise pattern ไม่ตรงกับบริเวณใกล้เคียง ลักษณะของ noise แตกต่างจากผิวหน้าและเสื้อผ้ารอบๆจึงดูเหมือนเป็นวัตถุที่นำมาวางซ้อนมากกว่าจะอยู่ในภาพมาตั้งแต่แรก
อืม
ท่านผู้ชม ทราบไหมครับว่า ถ้าสร้อยที่มาวางเนี่ยซึ่งคุณเอกจับได้ว่าวิเคราะห์มาได้ว่าเป็นการวางชิ้นที่3เนี่ย
ค่ะ
มันจำเป็นต้องถูกวาง เพราะ น้องโมมีสร้อย
อืม
แปลว่าคนที่ถ่ายคนนี้ต้องไม่มีสร้อยใช่ไหม
อืม
แล้วท่านผู้ชมรู้ไหมว่าคนไหนไม่มีสร้อย
ว่าไม่รู้อะ
ผมมารู้
ในบนเรือเหรออาจารย์
ครับ
<laughs> เออเออ
ถูกป่ะ คน
อาจารย์พูดอย่างนี้ก็ไม่จะไม่เหลือกี่คนแล้วจะมีผู้หญิงไม่กี่คนนะอาจารย์ผู้หญิงกับผู้ชาย
ถูกไหม แล้วถ่ายคู่กับกระติกอะ
เออถ่ายคู่กติกอีกต่างหากอืม
ถ่ายคู่กับกระติกอะ และต้องเอาใส่เสื้อโค้ทเพราะถ้าไม่ใส่เสื้อโค้ทนะสมมติถ้าไม่ใส่เสื้อโค้ทนะ
เออ
สร้อย
ต้องวาดเต็ม
เต็ม
อืม
ถูกไหม
ใช่
อันนี้ยังเห็น มุมจากฝั่งในซอกคอด้านซ้ายออกมาจนถึงปกเสื้อ
อืม
มันก็เลยมีพื้นที่แคบแต่เฉพาะรูปนี้ท่านผู้ชมวินิจฉัยเถอะครับว่า มันใช่สร้อยน้องแตงโมไหมอ้าวละสมมติบอกมันไม่ใช่เอานอกจากตัดต่อแล้วมันไม่ใช่แล้วยังไง
ค่ะ
มันแล้วยังไงตรงที่ว่า คนนี้ไม่ใช่แตงโมหรือเปล่าในเวลานั้นและในสถานที่นั้นและจำเป็นต้องมีสร้อยอะไรบางอย่างแต่ไม่กล้าวางสร้อยที่แท้จริงวางลงไปแล้วทำให้เบลอเพราะ
อืม
รายละเอียดมันมากเกินไปเกินกว่าที่จะลบช่องรู
อืม
ช่องสร้อยหรือห่วงของสร้อยเหล่านั้นใช่หรือเปล่า
อืม อืม อืม
ตรงนี้ก็ทำให้ ทุกคนตั้งคำถามพวกเรานะครับตั้งคำถามว่า
ค่ะ
ย้อนกลับที่มันมารายการโหนกระแสทีมงานย้อนกลับไป
อืม
ว่าการที่จะต้องมีน้องโมสักภาพหนึ่งหลังเวลา 20:36 น.และไม่มีภาพน้องโมเลย
อืม
และจะต้องมี กระติกคู่ในเวลา 21.56 น.โดยที่ไม่มีแตงโมเดี่ยว แต่ในเวลาจริงมีคุณกระติกเดี่ยว
อืม
และมี4ภาพหายไป
อืม
และมี4ภาพมาแทนหรือมาเพิ่มหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้แต่มีการวางภาพถ่ายเนี่ยออกมาเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
และต้องใส่เสื้อโค้ทซึ่งน้องโมไม่ใส่เสื้อโค้ท
อืม
ในการถ่ายภาพและต้องเอาผมมาปิดและต้องหันด้านข้าง
อืม
ทั้งที่น้องโมควรจะถ่ายภาพให้เห็น ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นนะครับ แต่ที่ใส่เสื้อโค้ทเพราะอะไร และการวางขาวางมือเอาละมันผิดปกติที่เรารู้อยู่
อืมอืม
ผมดำข้างบนซอกคอและมีสร้อยคงไม่คิดไหมครับว่าจะมีคน นึกถึงอ่ะ
ไม่คิดว่าจะมีคนถ่างดู <laughs> อาจารย์รูปมันถ่างได้
ไม่คุณห่างดู ซูมดูทางดูใช่หรือเปล่า
เออเออ
มันทำให้คดีนี้อาจจะคลี่คลายยิ่งกว่าเดิมผมพูดอย่างนี้เลยนะ
อืมอืมเป็นจุดเปลี่ยน
และผมก็เรียนให้ทราบเลยว่าผมจำเป็นต้องส่งเอกสารชิ้นนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของคดี
ค่ะ
ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่า คนที่นั่งอยู่ตรงนั้น อาจจะไม่ใช่แตงโมครับ
อืม
แต่จำเป็นต้องมีแตงโมอยู่ตรงนั้น
อืม
และจำเป็นต้องมีให้เชื่อได้ว่า เป็นเวลาช่วงนั้นด้วยการมีสร้อย ไปวางอยู่แถวที่คอ
อืม
ซึ่ง ก็คงไม่มีใครคิดว่าจะได้ไฟล์ต้นฉบับนะคุณเก๋เพราะอะไรรู้ป่ะถ้าเป็นรายการโหนกระแสเราจะซูมแบบนี้ไม่ได้
อืมอืมใช่
ถ้าไม่ได้คุณแม่มาช่วยเป็นผู้ใบเบิกมีใบเบิกทางมาสู่การขอพยานหลักฐาน
อืม
หมายวจที่อยู่ข้างในคือวัตถุพยานที่มาจากการดูดโทรศัพท์
อืม ค่ะ
ของคนบนเรือ
ค่ะ
เราจะไม่มีทางได้และไม่มีทางซูมได้
อืม อืม
แต่พอซูมได้และเราเห็น4ภาพแล้วเอาสร้อยไปวางหมดทั้ง4ภาพ
อืม
ของคู่กระติกแตงโมแล้วมีภาพนี้ภาพเดียว
อืม
ที่เผยแพร่ออกมาโอ้โหท่านผู้ชม จะบอกให้ทราบว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ และผมคิดเป็นกรณีศึกษา ที่สำคัญ เพราะมันต้องใช้หลายศาสตร์เข้ามาผสมผสานกัน
ค่ะ
ในการแสวงหาความจริง
อืม
แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าผมคิดอะไรกันต่อ มือระดับไหนครับ ถึงทำให้เราเพิ่งมาเห็นสิ่งนี้
อืม
ในปีที่4
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนหนึ่งไปสู้คดีความแล้วเราไม่รู้รายละเอียดมากขนาดนี้พูดง่ายไม่ได้รวมทีมของคนที่มี
อืมอืม
ความสามารถและติดตามอย่างใกล้ชิดรวมถึงสัญชาตญาณความเป็นแม่ลูกแล้วมาค้นเจอในสิ่งที่เราก็นึกไม่ถึงนี่นะครับ
ค่ะ อืม
มันจะมีใครเจอไหมมันอาจจะไม่มีนะ
ไม่มีเออ
แต่ถ้าสมมติว่าคดีมันมาถึงจุดนี้และ เรากำลังยื่นให้กับ DSI มันเป็นคดีใหม่เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นสารตั้งต้นที่เราจะเริ่มไปหาว่าอะไรเกิดขึ้นกับน้องโมแน่
อืม
ก็ คนที่จะทำอะไรได้ขนาดนี้เนี่ย ไปถึงขั้นการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
มันต้องคนระดับไหน
ต้องก็ต้องมีอำนาจอ่ะ
ต้องมีอำนาจระดับไหนที่ทำได้ขนาดนี้แล้วถ้ามีอำนาจแล้วทำไมถึงจะยอม
อืมมีสตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะอาจารย์
ไปทำให้กับคดีนี้ทั้งที่น้องโมเนี่ยเป็นดารานะครับ
อืม อืม
และเป็นข่าวใหญ่ แล้วใช้ตำรวจผู้คนเกี่ยวข้องพยานจำนวนมากเนี่ย
อืม
มันเกิด กระบวนการบิดเบือนหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวDSIเขาต้องหาคำตอบ
ค่ะ
แต่จะบอกว่าจุดเปลี่ยนในเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
และจะทำให้ภาพนี้เนี่ยจะต้องถูกตั้งคำถามไปอีกยาวเลยนะครับว่า
อืม
น้องโมหายไปไหน
อืม
อย่าคิดว่าแค่ภาพจะดำเนินคดีความไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะอะไรไหมครับถ้าเราพิสูจน์ว่าทั้งหมดคือการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรม และพิสูจน์ได้ว่าที่คุณดำเนินการเนี่ยคือการอำพรางการฆาตกรรม
อืม
ย้ำนะ
อืม
วันนี้เราพูดแค่2เรื่องนะคือแผลข้อพับเข่าขวา
กับสร้อย
กับสร้อยเพื่อนำไปสู่การอำพราง ถ้าบาดแผลพิสูจน์ได้ว่า ไม่ใช่ใบพัดเรือและไม่ใช่อุบัติเหตุ
อืม
และภาพที่อ้างว่าแตงโมจะอยู่ได้ไม่มีแตงโมอยู่
อืม
ท่านผู้ชมคิดดูเองนะครับว่ามันจะถูกเรียกว่าเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางหรือไม่
อืม
และเรียนให้ทราบว่าหนังสือที่ผมส่งไปกับอาจารย์คมสันนะ
ค่ะ
เราหยิบยกประเด็นนี้โดยที่ยังไม่พูดถึงสร้อย ไม่ใช่ของน้องโม
อืม
โอ้ท่านผู้ชม เรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เรายังไม่จบนะครับจะเรียนให้ทราบว่าพอเราเริ่มทำคดีแตงโมวันนั้นเนี่ย คุณเกศรู้ไหมว่ามีใครมา
ใครคะ
ภรรยาและลูกของผอ.รพิน
อ๋อ
ที่เป็นคดีที่แปลกที่สุดว่าอยู่ดีๆมีผอ.รพินไปผูกคอตายแต่เปลื้องผ้าแล้วก็อุจจาระราด
อืมอืม อืม อืม
แล้วก็อยู่แถวนั้นเนี่ย มาหาเรา
อืม
แล้วมาหาผมก่อนหน้านี้นะอยากขอร้องความช่วยเหลือว่า สามีตัวเองหรือคุณพ่อ
อืม
ของน้องเนี่ยที่เป็นหมอเนี่ยไม่ได้รับความยุติธรรมหรือไม่
อืม
หลักฐานไม่ได้จากตำรวจก็ดีนะครับ
อืมอืม
หรือวันนั้นเนี่ยที่เราไปที่ดีเอสไอนะครับ
ค่ะ
เนี่ยคือผอ.รพินนี่คือน้องโม
อืม
แม่ของน้องโม
อืม
เพราะน้องโมเสียชีวิตและยังไม่ได้ความเป็นธรรมกลับมา
ค่ะ
ทางซ้ายมือคือแม่ของคุณโยโกะ
อืม
ซึ่งเสียชีวิตแล้วอัยการเพิ่งจะบอกว่าจากเดิมบอกว่าไม่ใช่ฆาตกรรมอัยการเริ่มบอกว่าอาจจะเป็นฆาตกรรม
อืม อ้าวเออ
และทางขวา
ค่ะ
คุณแม่น้องโมก็คือภรรยาของผอ.รพินและลูกชายซึ่งจบแพทย์
อืม อืม
แล้วมาหาพวกเราว่าพวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นผู้หญิง ที่เป็นคุณแม่หรือภรรยา
อืม
ที่กำลังแสวงหาความเป็นธรรมผมถึงบอกไงว่า
อืม
คดีน้องโมเราไม่ได้ทำเพื่อน้องโมเท่านั้น
อืม
แต่เรากำลังเรียกร้องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ใช่อาจารย์
และเราเป็นประชาชนสองมือเปล่า
อืม
ไม่ได้เงินไม่ได้ทองนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ร่ำรวยจากสิ่งที่ทำอยู่แต่เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
อืม
วันนี้กรรมาธิการเปิดโปง การจ่ายส่วยให้กับตำรวจ
อืม
ตำรวจก็ต้องการปฏิรูป
อืม
เรื่องคดีฆาตกรรมอาชญากรรมแบบนี้ก็ต้องการปฏิรูปเช่นเดียวกันเพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับครอบครัวที่เขาบริสุทธิ์ต่อไปนะครับ
ค่ะเอา